สบายดีพบกับอําไพมักแดกเนาะเมื่อนี้เนาพี่น้องฮัลซิมิเมนูมเมนูใดนั้นเนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องฮะาว้าวต้มยำปลาคอพี่น้องเมื่อนี้เด้อฮาสิม,มาต้มส้มพี่น้องอ่าต้มส้มสูตรไทยเหนือเขาเนาะสูตรเซียงขว่เขาพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งขั้นตอนนํำกันแซ่บพี่น้องเอ้พี่น้องอันนี้ฮาลิม,มาขวาป่าเลยเด้อพี่น้อง หัวป่าแล้วสิหนองเออนี่ไงมันน,นี่เราสิมาตั่หมอมเนาะพี่นอ้องเนี่ยเบิ่งเด้อนีอ่ใส่หัวสีไข่หน่อยนึงพี่นอ้อแล้วก็ข่าเนาะแล้วใส่มะเขือหน่อยนึงพี่นอ้องเพื่อเราสิได้คั่วให้มันหอมๆพี่นอ้องเนาะเอาแบบสูตรแบบคักๆ่วพี่น้องตั่ก่อกนพี่นอ้องแล้วสิเอาตัวนี้ไปคั่วเนาะ พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเราจะเอาหอมใส่เด้อพี่น้องนี่สูตรบาวอนไพ่เด้อพี่น้องนี่ขับเด้อพี่น้องวมันหอมๆพี่น้องใส่ใส่หน่วงหน่อยนึงน้องอืม ເອົາມັນໂ มีเฮาสิป่าให้มันฟดก่อนพี่น้องเลาปล่าลงพี่น้องโอเคอพี่น้องเด้อเฮาสิเอาป่าลงเลยเด้อพี่น้องอืมครับเนาะงปกฝ่าไว้ก่อนเนาะงวันนี้สิเอาส้มใส่เลยเด้อพี่น้องนี่ส้มมะขามพี่นอ้องอ่าครับ ต้มแบบพื้นบ้านเลยพนาะงปุบปะเนาะมาเซ็กกันพี่น้องเป็นเราได้ละว้าทุพี่น้องกำลังฟดฟดพี่น้องตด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 พี่น้องกำลังตักแล้วพี่น้องเลยต้มข้อคอพี่น้องแซบพี่น้องต้มสบข้อกินนกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเลยพี่น้อง สบ,บายดีพบกับข้าพเจ้าน้องอัมไพมักแดกเนาะวันนี้เนาะพี่น้องเนาะต้มปะโคโน้อาแล้วเลยเด้อพี่น้องเอาแซ่บเลยพี่น้องอ้อถูกเข้ากเกิน้อยพี่น้องหอนพี่น้องอ้อโอ้โหหอบซัใจพี่น้องอ้อถูกพนาะแซ่บเลยพี่น้องอ ส้มสูตรเสียมขวางเลือกพี่น้องต้มใส่ใบมะขามพี่น้องโอู้หักหักพี่น้อง तथा नम เทียวๆๆที่ป่าที่ป่าๆน้อๆเลยใส่พอ

mọi ừ. người chắc nhòm chắc bảu nhòm bóc nhẽ này แบบส้มบบส้มเฮงอ่ะพี่หนองส้มได้ใจพี่หนอกพอดีครับอันนี้คือสูตรอ่ำไผเด้อหนอง กวยมมนมีหลายมีหลายชนเผ่าเนาะสูตรจะบกคือกันเนาะเังนั้นไทยไทยเหนือก็สูตรต่างกันพี่เนาะเพราะมีหลายมีหลายชนชาติเนาะอ่ามีหลายชนเผ่าชนชัติอืมปนกันมาแยบมันยนุยุคพี่น้องบางคนกับมักใส่บางแค้นบางคนกับบุกมักพี่น้องไทยเหนือก็คือกันพี่เนาะเนาะบางคนก็ มักไส้พักอันนั้นพักอันนี้โมคนกับบมมักหน่อยมักไผ่มักมันหน่อยนอเ,อาเยนาะกัเจ้านึ่ดาเจ้าบาดหนอยเนาะ ราะว่าหัวประคอนี่มีซีน่าเนาะแก้มประอคอกนี่นเอาน้ำซีน่างไปอืมนนนนหนึบหนึบหนึบชิเนาะ เจียนปากคอเนาะตัวนี้เป็นปากคอรธรรมชาสตร์พี่นอ้นองเนาะเขาจูบน่องมาเศร้านี่เขาเอามาให้นะ ่บเนักก็ขี้ันจะบ้านงน้องใ่กอมเครื่องอบใส่นุ่ๆิหน่้องไม่ข้ามยากตุ๋ยไอาอนะพี่เก่าเมน้องไมข้ามเขาไปทำซองเลย ผมลำลำถนัดว่าสั่งกองช้อนกองอะไรนีส่งกองเดียวโอ้โหด โกแมนขวนอยูโค่จุดกระุนดก็เดี๋ยวสระเียสิอยเกว่หเพลทต้มจากบ้านเนีเพลทต้มเนาะ แต่หน่ออ้อนหน่อทรงทรงน,งนีกับพายุลรดูฮอนทีหน่อ ข่าวอย Facebook ก e เต็มอันนี้อันเยอะอยู่พี่น้องแม้แต่ข่ ครับครับครับเือแตกหน่อยมันงับคนตามาบบานันจะบาดหน่อยหัวกระหางมันไปแล้วหน่อยบางคนก็คลัวหอมคนนอนแล้วก็จะเอาน้ำลงเพื่อให้มันหอม บางคนก็ต้มเลยเนาะแต่ว่าสูตรของบ้าอําไพนี่ต้องคั่วหอมเนาะเพื่อมันมีกลิ่นหอมนั้นึงเพราะว่าเจียวหอมนะโอ้จำเจำียวมันดา่ดาเจ้บ่าว เด็กน้อยเสี่ยวนึงพี่น้องเลยหมู่หมู่บ้านพี่น้องแค่คักๆเอกน้อยนอยนยามแดงอนี้ก่อนพี่น้องเลย <c oughs> เดี๋ยวคิหน้าสิซแนวกินแซ่บๆมาให้เบิ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเฮาเ็ของดีกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวทหน้าซอยุ้พี่น้องเด้อ